จับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือขวาหน่อย โอเค จับมือซ้าย โอเค โอเคก่อน โอเค โอเค โอเคข้างซ้าย โอเค โอเค จับมือขวา จับมือซ้าย โอเคมือขวา โอเคมือซ้าย โอเคสองข้าง สองข้าง สองข้าง โอเค อ้าว เฟื่องฟู เฟื่องฟูมาเยี่ยมพี่เงินเหรอลูก เฟื่องฟูแอบมา แอบเข้ามาในบ้าน พี่เงินนอนครับ พี่เงินเข้าน้ำเกลือแล้วพี่เงินนอนพักผ่อนแล้ว มามางั้นมา มานี่มา เฟื่องฟูอยากมาเยี่ยมหนู มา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 ขึ้นมาลูกมา ให้เฟื่องฟูมาไหมหนู ให้เฟื่องฟูมาเยี่ยมไหม ถ้าให้มาเยี่ยมจับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับ เก่ง โอเค เก่งมากลูกเฟื่องฟู เฟื่องเฟื่องฟูอยากมาเยี่ยมพี่เงิน มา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 เฟื่องฟู พี่เงินให้มาเยี่ยมลูกมามามา พี่เงินไม่กัดหรอก พี่เงินไม่สบาย มานี่มา มาสิ เฟื่องฟูไม่กล้ามาหาหนูอ่ะลูก เฟื่องฟูกลัวพี่เงินกัด เฟื่องฟูมาให้กำลังใจหนูอ่ะลูก ไม่เป็นไรนะ อยู่ด้วยกันนานๆลูกเท่าที่จะอยู่ได้ อยู่ได้ไม่กี่วันก็อยู่ลูก เก่งมากหนู I love you รักลูก จับมือหน่อย ขอจับมือหน่อย โอเค ว้าว ยังจับมือได้อยู่ สติสัมปชัญญะยังดีอยู่ เก่งมากหนู I love you สู้ๆครับ เก่งที่สุดหนูอะ รักลูก สู้ๆไหนดูหน้าสิ สู้ๆครับ คนเก่ง อยู่ด้วยกันนานๆลูก อูฟู อูฟูมาเยี่ยมพี่เงินอีกแล้วเหรอลูก มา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  มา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  อูฟูเป็นแมวจรอยู่ข้างล่างค่ะ ถ้าเปิดประตูเอาไว้เขาก็จะเดินเข้ามาในบ้าน เขามาเยี่ยมพี่เงินทุกวันค่ะ ตั้งแต่พี่เงินไม่สบาย พี่เงินกลับดาวแมวแล้วลูก ไม่ต้องมาเยี่ยมพี่เงินแล้วครับ พี่เงินกลับดาวแมวแล้วหนู ไม่ตื่นแล้วลูก โอ้ย พี่เงินไม่ตื่นแล้วลูก พี่เงินกลับดาวแมวแล้ว สงสารพี่เงินไหม พี่เงินกลับดาวแมวแล้วครับ อยู่นี่นะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อดอกไม้เฝ้าพี่เงินนะ โอ้ย ไม่ตื่นลูก ไม่ตื่น กลับดาวแมวแล้ว อยู่เป็นเพื่อนพี่เงินก่อนนะ เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้ให้พี่เงินก่อน ไม่มีดอกกุหลาบ มีแต่ดอกดาวเรือง แล้วก็พวงมาลัยกล้วยไม้ รักลูก รักหนู รักลูกรัก I love you ลูก I love you.
รักลูกรัก เดี๋ยวไปส่งเจ้าเงินกันค่ะ ไปลูกไป เดี๋ยวแม่ไปส่งนะ I love you รักลูก เก่งมากหนู อยู่ด้วยกันมาตั้งนานลูก เก่งมาก หนูเก่งที่สุดเลย ไปส่งเจ้าเงินกันค่ะทุกคน เจ้าเงินชอบอยู่ตามทุ่งนาค่ะ ชอบให้พามาเดินเล่นตามทุ่งนา ชอบธรรมชาติเขาเป็นแมวที่ชอบธรรมชาติมากเจ้าเงิน ถ้าไปดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นค่ะว่าเขาน่ะ ชอบที่จะออกไปข้างนอกเวลาเขาออกไปข้างนอกนะ เหมือนเขามีเลือดฝาดนะทุกคน เหมือนแบบว่าเออเลือดลมดีขึ้นน่ะ ก็ ก็ทำตามที่เขาชอบครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจอมปลวก ตรงนี้เป็นที่นาตัวเองนี่แหละค่ะ ก็ใต้ร่มใต้ต้นไม้นี้ก็ก็มีร่มพอพอสมควรอยู่เนาะ ก็จะขอฝากร่างเขาเอาไว้ที่นี่ ส่วนดวงวิญญาณเขาก็ ขอให้เขาไป สู่สุคติ ได้ไปเกิดในภพในภูมิที่สูงขึ้น ตรงนี้อากาศกำลังดีค่ะ เขาน่าจะชอบ ส่งเจ้าเงินเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ เขาชอบอยู่กับธรรมชาติค่ะ เขาชอบอยู่ที่เย็นๆ ตรงนี้ก็น่าจะเย็นพอสำหรับเขา อยู่ใต้ต้นไม้นะลูก ดูเจ้าเงินเป็นครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน ขอให้หนูโชคดีนะ ดูเจ้าเงินเป็นครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน ขอให้โชคดีนะลูก ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตั้งสิบสี่ปีนะ ขอบคุณมาก หนูเก่งที่สุดแล้ว ดูเจ้าเงิน รักหนูที่สุด อยู่ตรงนี้นะลูก ให้ดวงวิญญาณหนูไปสู่สุคติ บุญใดๆที่ทำมาขออุทิศบุญให้หนู ไปเกิดในภพในภูมิที่ดีนะ ต่ำสุดให้หนูได้ไปเกิดเป็นคนนะลูก ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมา ตั้งสิบสามปีกว่า ไม่รู้จะขอบคุณยังไงถึงจะเพียงพอ กับสิ่งที่หนูให้ความสุข ให้ความเป็นเพื่อนมาตลอดสิบสี่ปี รักหนูเหมือนเดิม ไปเกิดที่ไหน ก็ขอให้หนูมีแต่ความสุข ทุกภพทุกชาตินะลูก มีแต่ความสุขกาย สุขใจ I love you เดินทางปลอดภัยนะลูก คนเก่ง ถ้าเคยทำอะไรไม่ดีกับหนูไว้ เคยพูดอะไรไม่ดีกับหนูไว้ ขอโทษด้วยนะ จากเป็นหรือจากตาย สักวันก็ต้องจากอยู่ดี ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ต่ำสุด ขอให้หนูได้ไปเกิดเป็นคน ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนกันมาสิบสามปีกว่า ขอให้หนูเดินทางปลอดภัย